รู้สึกว่าตอนนี้มันก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรดีฮอร์โมนกลับมาปกติ <laughs> พร้อมที่ที่จะรับรายการแล้วว่าพอเราผอมอะเอาจริงๆเราก็เป็นคนมีความสุขนึกออกปะพอเรามีความสุขเขาก็มีความสุขไง คือน้ำหนักก็ตั้งใจลดนานแล้วแหละแต่มันไม่ลง <laughs> เพิ่งจะมาลงช่วงเนี้ยคือจริงๆก็
เออ
บอกพี่มิกไว้ว่าเราจะพยายามลดน้ำหนักเพื่อกลับมาทำงานเพราะว่าเวลาหาเสื้อผ้าใส่จะได้ไม่ทรมานเขา
ค่ะ
แล้วก็ใส่เองตัวเองก็จะได้ออกมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะแล้วนะแต่ก็ยังจะได้อีกลดได้อีกอยากลงอีก
ลดได้หลาย หลายกิโลไหมคะ
<laughs> อยากลงอีก
ยังไง
ก่อนหน้านี้เบนลงไปแล้วประมาณสองสามโลสามโลแล้วแต่ตอนนี้ลงไปอีกนิดนึงแล้วค่ะลงอีกประมาณโลโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็มีเป้าเป้าที่จะลดสูง
อีกจริงๆอยากลงให้เหลือห้าสิบเจ็ดตอนนี้ยังเป็นห้าสิบเอ้ยยังเป็นหกสิบเอ็ดอยู่ พยายามจะลงอีกสี่โล
มัน
ที่มันยากเหลือเกิน
ยากลำบากยังไงบ้างคะ
โคตรยากเลย <laughs> อุ้ยตายใครลดน้ำหนักจะรู้เนาะยิ่งแบบสี่สิบไปแล้วอ่ะมันลดยากอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีวินัยออกกำลังกายเนอะออกปะคือพี่มิกอะพอพูดว่าจะลดปุ๊บแกออกกำลังกายปุ๊บเดียวลงเลยอ่ะ
อ่า
แต่เบนน่ะ เป็นแนวไม่ออกกำลังกายขี้เกียจแล้วก็อยากกินแล้วก็ มันจะลดได้ยังไงใช่ปะ <laughs> โคตรยากเลยแต่ก็ พยายามแหละหาวิธีอะไรไปแล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาแล้วแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือ ตอนไปรับลูกที่โรงเรียนเรามีวิธีใหม่ก่อนหน้านี้ประมาณทำมาประมาณแบบเดือนกว่าแล้วก็คือตอนไปลูกไปโรงเรียนใช่ไหมยายปางเนี่ยจะเลิกประมาณบ่ายโมงห้าสิบปีมาเลิกสามโมงครึ่งเรามีช่วงบ่ายสองถึงสามโมงครึ่งอยู่ก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะกินข้าวเย็นตอนนั้น
อืม
คือบวกกันเลยกลางวันกับเย็นอัดไปเลยตอนนั้นน่ะก็จะไปกินแบบสุกี้ชาบูอะไรเงี้ยให้มันเป็นแบบเนื้อเนื้อแล้วก็ผักผักแป้งไม่กินแล้วมันก็อิ่มยาวมาถึงเย็นไงตอนเย็นก็ไม่ต้องกิน อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
เหมือนจัดระเบียบการทานตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วมันช่วยเยอะเลยแต่ตอนเนี้ยลูกปิดเทอมอะค่ะลูกปิดเทอม
<laughs> หวั่นใจ
ก็กลับมากินต่อ
ก็จะ <laughs> หวั่นใจตัวเองเหลือเกินว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมแต่ก็จะพยายามเพราะว่าแบบอุตส่าห์ลงมาแล้วเนาะลงมันก็ไม่ขึ้นแล้วแหละอืม
ไหมคะว่าจะแบบ อ่า
พอลงเยอะขนาดนี้พี่มิกเป็นไงบ้างคะ
มิกก็ happy ก็
ชื่นใจไหม
happy เดินมาลูบหลังบ้างอะไรบ้างแต่เมียก็ยังใจแข็งอยู่ <laughs> สงสารนางเนาะ <laughs> แต่เขาก็ happy แหละคือรู้สึกว่าพอเราผอมอะเอาจริงๆเราก็เป็นคนมีความสุขเนอะปะพอเรามีความสุขเขาก็มีความสุขไงเราก็จะไม่แบบว่าไม่บ่นไม่ไม่ไม่หงุดหงิดไม่อะไรอย่างเงี้ยนางก็เออเมีย happy นางก็ happy เนอะปะพอเวลาอยู่กับคนอารมณ์ดีมันก็มันก็ดีกว่าเนาะเอาจริงๆแล้วก็เสื้อผ้าเออไม่รู้ใช้วิธีนี้ได้ป่ะนะเสื้อผ้าเก่าที่ใส่ไม่ได้เป็นโยนทิ้งหมดเลยเอาออกจากตู้ไปเลยคือฉันจะไม่กลับไปใส่ไซส์นั้นแล้วเออแล้วก็อะไรที่หลวมเอาออกหลวมเอาออกพ่อบอกว่าตู้มันเหลืออยู่ครึ่งนึงแล้วนะที่ในตู้เนี่ยบอกช่างมันพ่อเอาออกไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหนูกลับมาใส่ใหม่อะไรเงี้ยคือพยายามจะหาวิธีที่จะแบบว่าไม่กลับไปอ้วนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนฉันจะอ่า